โอ้ ตำซั่ว อย่าหาเรื่องนะ อย่าหาเรื่องนะ
อยากกินอยู่บ่
บาท่าภาคลูกพัดได้จังได๋นี่ สะละล่าได้ กินจ้ะ กิน
เจิดไปได้นี่
ไป ปลาตำหุ่งแซ่บ สะละล่า สะละล่าได้
เออ ที่ไป เอ้า
โอ้ย เว้าบ่ม่วน ใจบ่ดีซะเมียน้อย เว้าก็บ่ม่วน เมียน้อยนะ ใจดีแท้ สะละล่านะ
ว้าว
กราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าครับผม กินตำข้าวปุ้น ตำซั่วมื้อนี้ ฝีมือแม่ค้าเพิ่นได้ เพิ่นตำให้กินโดยตรงครับผม เอาพี่น้องคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ฝากกดติดตามนำครับผม สุผู้สุคน ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยเงินล้านเงินแสนครับผม ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงครับผม กินกับไข่ข้าวครับ อันแนวมันครับ แนวมันอันนี้ฮะ กินกับไข่ข้าว น้ำปลาแดกนัวๆ ฉ่ำๆ ปู้ ได้การ ว้าย ตายบัดไปพี่น้องเอ้ย แซ่บ มา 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 แซ่บหลัก แซ่บ บ่ว่าหลายพี่น้อง กินมื้อนี้ ป้า มีแฮง พี่น้องเอ้ย เอ้า ขอบพระคุณที่รับชมครับผม สะละล่าคือเก่า